คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789 นะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นปักหลัก10บน ก็มีให้2สูตรเหมือนเดิมนะครับสำหรับปักหลัก10บน ก็ไม่ใช่สูตรใหม่อะไรนะครับ สูตรเก่านะครับ เข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อน ทั้ง2สูตรนะครับ เข้ามาแล้วก็ประมาณ11งวดด้วยกันนะครับ สูตรแรกนะครับที่เราใช้นะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10บน บวก0บวก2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  4หลักนะครับบวกกันตามด้วย5เลขคงที่ ก็จะได้5เลขนะครับ สูตรที่2นะครับที่เราใช้ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10ล่าง บวก0บวก3บวก2บวก1บวก2ก็4หลักเหมือนกันนะครับบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่5ตัวก็ได้5เลขนะครับ2คู่ก็มาชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับเพราะเราต้องการน้อยชุด มาดูตัวอย่างนะครับ งวดเดียวพอนะครับตัวอย่างนะครับสูตรเก่านะครับใครอยากดูเต็มๆนะครับก็ ไปดูของคลิปก่อนได้นะครับ ปักหลัก10บนนะครับ คลิปก่อนของวันที่2มกราคมนะครับที่ให้ไว้ ก็ใช้วันที่ 16 ธันวานะเป็นตัวตั้งนะครับรางวัลที่ 1 ออก 0 9 7 8 6 3 เลขท้าย 2 ตัว 2 1 หลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับเลข 8 บวก 10 บนบวก 10 บนก็เลข 6 นะครับแล้วก็อีก 1 หลัก มี 4 หลักนะครับ เอาใหม่นะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก 10 บนบวก 10 บน8บวก8บวก6บวก6 8บวก8ได้ 16 นะครับ16บวก6เป็น 22 22บวก6เป็น 28 ใช้เลข 8 นะครับหลักหน่วยนำ8บวกกับเลขคงที่8บวก0คงที่ได้8 8บวก2คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก2คงที่ได้2 2บวก2คงที่ได้4 4บวก2คงที่ได้6ก็จะเป็น5เลขนี้นะครับ8 0 2 4 6ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวก10บน บวก10ล่าง8บวก8บวก6บวก2 8บวก8ได้16นะครับ16บวก6เป็น22 22บวก2ก็เป็น24ใช้เฉพาะเลข4นะครับ นำ4บวกกับเลขคงที่4บวก0คงที่ได้4 4บวก3คงที่ได้7 7บวก2คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก2คงที่ได้2สูตรที่2ก็จะเป็น4 7 9 0 2นะครับ ก็มาดูกันนะครับ2สูตรนะครับชนกันมีตัวไหนนะครับที่เหมือนกันบ้างทั้ง2สูตร เลข8ไม่มีนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเลข0ตัวต่อมาก็เลข2นะครับ เลข4มี3ตัวนะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับเลข0เลข2แล้วก็เลข4ผลนะครับ2มกราคม รางวัลที่1ออก730209เลขท้าย2ตัว51สูตรนี้นะครับ10บนนะครับที่เราหา ออกเลข0นะครับ เข้าตรงนี้นะครับถูกต้องนะครับ ก็ได้3ตัวนะครับเข้าเลข0นะครับ มาทวนสูตรกันอีกทีนะครับ สูตรแรกนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวก10บนบวก10บน รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวก0บวก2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 สูตรที่2นะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10ล่าง รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ เลขคงที่สูตรที่2ก็คือ บวก0บวก3บวก2บวก1บวก2ต่อไปก็เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมานะครับ11งวดนะครับของสูตรที่1ก็เพิ่มเติมงวดล่าสุดเข้าไปนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะเป็นสถิติ11งวดของสูตรที่2เข้าหลักไหนกันบ้างก็ย้อนไปดูกันได้นะครับ จาก2สูตรนะครับมาหางวดที่จะถึงนี้ก็คือ17มกราคม2568ใช้วันที่2นะครับมกราคม2568เป็นตัวตั้ง หลังวันที่1ออก730209เลขท้าย2ตัว51สูตรแรกนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวก10บนบวก10บน2บวก2บวก0บวก0รวมกันก็ได้4นะครับ นำ4บวกเลขคงที่4บวก0คงที่ได้4 4บวก2คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก2คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก2คงที่ได้2จะเป็น5เลขนี้นะครับสูตรที่1นะครับ4 6 8 0 2ต่อไปสูตรที่2นะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10ล่าง2บวก2บวก0บวก5 2บวก2ได้4นะครับ4บวก0ก็4 4บวก5เป็น9นำเลข9บวกเลขคงที่9บวก0คงที่ได้9 9บวก3คงที่ได้12นะครับใช้เฉพาะเลข2 2บวก2คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7นะครับ สูตรที่2ก็จะเป็น9 2 4 5 7นำ2สูตรนะครับมาชนกันนะครับให้มันเหลือน้อยชุดลงนะครับ ตัวแรกที่มีเหมือนกันนะครับ เลข4เลข6ไม่มีนะครับเลข8ก็ไม่มี เลข0ไม่มี ก็จะมีเลข2อีก1ตัวนะครับ ของวันที่17มกราคมนะครับก็จะได้แค่2เลขนะครับ เลข4กับเลข2สูตรที่ผ่านมานะครับก็จะมี2เลข3เลข4เลขนะครับที่เหมือนกันนะครับทั้ง2สูตร ในงวดนี้นะครับได้แค่2เลขนะครับ4กับ2สรุปนะครับสั้นๆเลยนะครับปักหลัก10บน ประจำงวดวันที่17มกราคม2568ได้เลข2กับเลข4นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรปักหลักนะครับ ตัวนี้ เป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาทั้ง2สูตรด้วยกันนะครับ จับคู่กันนะครับ ไม่ใช่จับคู่กันนะครับ จับชนกันนะครับ ก็ เหลือ3เลขนะครับงวดก่อนก็เข้ามานะครับ1ตัวนะครับ ในงวดนี้เหลือแค่2เลข ใครชอบนะครับ ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ ทุกสูตรนะครับ เป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ ก็มีถูกมีผิดนะครับ มีเข้ามีหลุด สำหรับใครนะครับ ต้องการสูตรไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ จะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ